คนดวงดีในรอบปีสำหรับใครที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องใบบัวบุญ channel ด้วยนะคะ สำหรับใครที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ยกมือขึ้นมาดูเลยค่ะ ตัวท่านนั้นเป็นคนที่มีบุญญาวาสนาสูงส่ง และเป็นผู้ที่ร่ำรวย เป็นมหาเศรษฐี ชั่วข้ามคืนก็ว่าได้ค่ะ นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ใครที่มีลายมือกากบาทนี้ บุญพาวาสนาของท่านมาถึงแล้ว ในรอบปี โดยได้ทำนายดวงชะตาสำหรับคนที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ บุญวาสนาของท่านมาถึงแล้วค่ะ สำหรับใครมีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ในปลายปีพุทธศักราช 2567 นี้คำทำนายดวงชะตาสำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ยืนยันโดยหมอลักษณ์ฟันธง ได้ทำนายจนขนลุกในช่วงปลายปีพุทธศักราช 2567 จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ในอาจารย์หมอลักษณ์ฟันธง ดวงชะตาด้านการเงิน โชคลาภของท่าน ดวงมหาโภคทรัพย์ ดวงมหาเศรษฐี ดวงมหาโภคทรัพย์ที่ดีกว่าคนอื่นก็ว่าได้ ดวงของท่านกำลังจะเริ่มทำงานค่ะ พวกที่มีเทวดาและเหล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง คอยหนุนนำชีวิตท่าน มีดวงชะตาทางด้านการเงิน โชคลาภวาสนาสูงส่ง เงินทองหลั่งไหลเข้ามา ท่านนั้นไม่ทันได้ตั้งตัวเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาเลยทีเดียวสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับฟังคลิปนี้ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน เพราะเป็นที่แน่นอนเลยว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ เพราะบุญภาวาสนาของท่านนำพาให้ท่านได้พบได้เจอกับคลิปวิดีโอนี้ และให้ท่านนั้นพิมพ์ใต้คอมเมนต์ ข้าพเจ้าน้อมรับคำทำนาย ขอให้ข้าพเจ้าเป็นดวงมหาเศรษฐี ดวงมหารวย ดวงมหาโภคทรัพย์ สำหรับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ให้ท่านนับจากนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาของท่านจะดีและจะประสบผลสำเร็จในเร็ววัน ปรารถนาสิ่งใดก็จะได้สมปรารถนาทุกประการ การทำงานของท่านเริ่มทำงานแล้ว สิ่งไหนที่เป็นอุปสรรคและปัญหาก็จะเริ่มทุเลาเบาลงจนหายไปในที่สุด โดยเฉพาะช่วงเวลานี้จนถึงช่วงปลายปี ดวงเศรษฐีคำทำนายดวงชะตาของคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ดวงชะตาพลิกผันครั้งยิ่งใหญ่ ดวงชะตาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ในช่วงระยะเวลานี้เป็นต้นไป ดวงชะตาพลิกผันครั้งใหญ่ ในรอบหลายปี เพราะว่าที่ผ่านมานั้น ท่านนั้นเหนื่อยมามากพอแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องการเงิน ไม่ว่าปัญหาต่างๆนานาเข้ามาในชีวิตของท่าน และนับจากนี้เป็นต้นไป ดวงของท่านจะพลิก จะเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน มีเงินเหลือกินเหลือใช้ อย่างไม่ขาดมือ และในช่วงนี้โชคลาภเข้ามา ใครก็ตามที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ กำลังตกทุกข์ได้ยากอยู่ ไปไม่ถึงไหน ไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักอย่าง ท่านเคยพบเคยเจอกับโชคลาภ และท่านนั้นอย่าเพิ่งน้อยใจไปเลยค่ะ เพราะว่าบุญภาวาสนาคำทำนายนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะมหาโภคทรัพย์ ดวงมหาลาภ บุญบารมีกำลังจะเริ่มทำงาน นับจากช่วงเวลานี้ ไม่ว่าตัวท่านจะทำอะไรก็ตาม จะประสบผลสำเร็จ มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ มีความราบรื่น ถึงจะทำน้อยๆ แต่ก็ได้ผลลัพธ์เป็นที่น่าเหลือเชื่อ ไม่ว่าจะทำอะไร ก็รู้สึกได้ว่ามีความง่ายไปซะทุกอย่างทุกเรื่อง เพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่าน คอยหนุนนำ คอยชูดวงชะตาท่าน เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งอาจารย์หมอลักษณ์ ได้ทำนายดวงชะตา คนมีกากบาทกลางฝ่ามือ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตาเรามองไม่เห็น คอยปกปักรักษาคอยชี้นำหนทางให้ท่านนั้น มีโชคเกี่ยวกับเงินทอง ทำให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ดูเหมือนกับว่าเป็นคนที่มีโชคอยู่ตลอดเวลา เหนือกว่าคนทั่วไปเลยก็ว่าได้ เป็นคนที่โชคดีมากๆค่ะ สำหรับใครที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ท่านนั้นเป็นคนที่พิเศษมากกว่าคนทั่วไป แต่ในบางครั้งนั้น ท่านนั้นอาจคาดการณ์เหตุการณ์ต่างๆได้แม่นยำ เป็นคนที่มีเซนส์แรง สามารถสัมผัสกับสิ่งลี้ลับได้กว่าคนทั่วไป ไม่สามารถมองเห็น แถมเป็นคนที่ดวงแข็งอีกต่างหากค่ะ ไม่ว่าใครก็ตาม ที่จะคิดทำร้ายคุณก็จะแพ้ภัยในที่สุด เพราะว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นบุคคลที่มีเทวดาคอยช่วยเหลือทำให้ชีวิตของท่านนั้นดีอยู่ตลอดเวลา และมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน ทำสิ่งใดก็คิดจะต้องประสบผลสำเร็จ ให้เกิดความร่ำรวย ให้ได้มีชื่อเสียงโด่งดัง คนดวงชะตาผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะมั่งคั่งร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ ใครก็ตามที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ไปไหนมาไหน ทำอะไรไม่เคยประสบผลสำเร็จ อย่าไปผิดหวัง อย่าไปสิ้นหวังเลย เพราะว่าเมื่อท่านได้รับคำทำนายจากคลิปวิดีโอนี้แล้ว ชีวิตของท่านก็จะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ ดวงมหาโภคทรัพย์ ดวงมหารวยของท่านนั้นได้ถูกเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตามที่เข้ามารับฟัง แล้วพิมพ์ว่าสาธุ หลังจากที่ท่านนั้นเขียนสิ่งที่ท่านนั้นต้องการ คอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วท่านก็จะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอน ไม่ว่าบุคคลเหล่านั้นจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนหรือว่าคนใกล้ชิด คนในครอบครัวก็ตาม ขอให้ท่านทั้งหลายฟังคลิปวิดีโอนี้ และแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้กับผู้เขาเหล่านั้นได้รับฟัง เพื่อเป็นบุญกุศลบารมีอันสูงสุดสำหรับตัวท่านเอง ท่านนั้นได้ร่วมเรื่องนี้ก็เป็นการให้ท่านมีโชคมีลาภเข้ามาในชีวิตไม่ขาดสาย สาธุ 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 ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ และถ้าหากคุณผู้ฟังชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมแบ่งปันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อให้ทางเราด้วยนะคะ ต้องขอบคุณคุณผู้ฟังมาณที่นี้ด้วยนะคะ และหากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ